ผมชื่อนายธวัชแดงไฟ
เอาใหม่
ได้มา ทำงานที่เกาหลีอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศเกาหลีของเดวูบริษัทเดวู ก็ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ทั้งบ้านถ้าสนใจอยากจะมาทำงาน อย่างผม ก็สามารถติดต่อทางวิน ทัชเมนต์ได้ครับ มาก็คือ ดีทุกอย่างคือเขาต้อนรับทุกอย่างเขาต้อนรับดีมากแล้วก็ ประวัติการอะไรก็ดีแล้วก็เงินเดือนก็ดี ก็ถ้ามีใครสนใจพี่ๆน้องๆเพื่อนๆถ้าสนใจอยากจะมาก็ติดต่อวินทัชเมนต์ได้ครับ ก็คือ ไม่ผิดหวังจากวิน
มากี่ครั้งแล้วกับวินเนี่ย
ผมมากับวินนี่ 2-3 ครั้งแล้วครับ ก็ไม่ผิดหวังมาแต่ละครั้งก็คือ ได้สมหวังทุกครั้ง อย่างที่ใจต้องการ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ